เด้อนะครับขอบคุณทาง เจ๊นงไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะครับว่าไปก็เหมือนดอกนะครับว่านั่นละเนาะนะครับว่านั่นละ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบเจอกับทัดดาวอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
เป็นอร่อยนะครับ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
แล้ว
วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะก็
ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงโฟกซองของน้องๆนะครับ
จะพามาเดินนะคะ ถนนคนเดินแวงน้อยนะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย
จะเล่นเล่นพื้นหรือว่าขึ้นบนเวทีดีนะครับ
เราก็จะมาเดินดูนะคะว่ามีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่านะคะ
มักอยู่พื้นหลายกว่าแม่นว่า เพราะว่านะครับ
ข้างในน่าจะมีเพลงนะคะแบบว่าเป็นโฟกซองเป็นอะไรแบบว่าเยาวชน
ถ้ามาบนเวทีมันมืด หาไฟด้วยเด้อหาไฟมาส่องสว่าง
วัยรุ่นนะคะ ออกมาร้องมา
ผมมีแท็บโล
ทำการแสดงนะคะแสดงความสามารถพิเศษนะคะแต่เราไม่ได้มาช่วงที่เขารำนะคะ
เรื่องของไฟเนาะนะครับรอสักประเดี๋ยว นะครับ
เดี๋ยว
ไฟส่องสว่างใส่หน้าเวลา
จะ รีบพาไปเดินนะคะก่อนที่จะมีเสียงเพลงเดี๋ยวไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปนะครับออกมาจะสวยหน้าไม่ได้มืดโฟกซองมันจะลงสู่เวทีแล้ว
นี่นะคะก็จะพาเดินดูตลาดนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอน
น้องจะทางเมืองพล
เย็นๆนะคะก็จะมีของขายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะว่า
จะทางเมืองพลใช่ไหม
อยู่ข้างในตลาดนะคะ จะมีอะไรที่แบบว่าใหม่ๆ หรือว่ามีสินค้าอะไรมั่งนะคะ แล้วก็เคยมาครั้งแรกนะคะ ก็เป็นวันแรกนะคะ ก็จะดูนะคะว่ามีอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูทีละล็อกนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินนะคะว่ามีสินค้าอะไรนะคะ
จะได้รถแห่ต้อง และเป็นมิวสิกแล้วนะครับจาก
ก็สรุปแล้วก็เหมือนกับตลาดคลองถมที่เราเคยเดินนั่นแหละค่ะ เพียงแค่ว่า ทาง
ต่อเลยนะครับ
อำเภอเขาจัดขึ้นเป็น
แวงน้อยแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ตลาดถนนคนเดินอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีของขายประมาณนี้เลยนะคะ
เวทีเครื่องเสียงต้องโมบิอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
ไม่รู้แสงชัดหรือไม่ชัดยังไงไม่รู้นะคะก็
ร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะว่า
มองไปจับไม้ไปให้ดอกน้องๆนะ
แต่ละร้านเขามีอะไรมาขายมันอาจจะแบบว่าอาจจะถ่ายไม่ครบนะคะ แบบว่าซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
มอบไม้
แพนกล้องซ้ายขวาเดี๋ยวก็จะตาลายนะคะกว่า FC ไม่สบ บรรยากาศนะคะนี่แหละค่ะ แล้วก็จะพาชมนะคะ จะดูของก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อของกินนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็จะมีพวกสินค้ามีพวกผักพวกอะไรอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะ ร้านอาจจะไม่เยอะนะคะ ก็หรือว่าอาจจะเป็นการแบบว่าโปรโมทอำเภอไปในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสินค้านะคะ ของชุมชนนะคะเขาก็จะมีสินค้าของชุมชน ไปค่ะเดินกันต่อเลยค่ะ ซื้อของแล้วก็จะเดินต่อนะคะ เดี๋ยว เดินก่อนแล้วก็จะซื้อของกินนะคะนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็จะคึกคืนมั่งนะคะนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ ส่วนด้านฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปจากชุมชนนะคะ แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ที่เก็บออกมาจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ตลาดนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะแพนกล้องยังไงให้ดีนะคะ ว่าซ้ายขวาเดี๋ยวก็จะตาลายนะคะ ก็จะพาถ่ายชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีแต่ว่าสินค้าที่แบบว่า ผลผลิตทางการเกษตรทางนั้นเลยนะคะ จากชุมชนออกมาขายทางนี้ก็จะเป็นของที่แบบว่า ฮิตฮอตของเด็กวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็จะมีพวก ไก่ขยงเขย่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าเมื่อก่อนนี้แบบว่าหากินยากมากเลยนะคะ แถวบ้านเรา แต่พักหลังมานี้ก็อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ ถึงจะอำเภอเล็กแต่ก็มีครบเกือบทุกอย่างนะคะ ของกินนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ร้านคงร้านเคสโทรศัพท์อะไรนะคะเขา ก็มีนะคะ พยายามรีบถ่ายนะคะ เพราะว่ากลัวโดนเสียงเพลงนะคะ บางเพลงเขาก็มีติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบว่าจะรีบถ่ายนะคะ แล้วก็รีวิวให้ FC ดูนะคะ พวกยามงยาหม่องยาคงยาคีอะไรอย่างนี้นะคะ ทาปรุงทาปวดอะไรอย่างนี้นะคะ ร้านขายผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็มาซื้อผักนะคะ ซื้อผักกลับไปกินนะคะ พ่อค้าหน้าเก่าหน้าเดิมค่ะ <laughs> ไปสักแดงกับพ่อเจ๊ นี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็มีร้านก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะคะ มาตั้งนะคะ ก็เพิ่งแบบว่าเป็นโปรโมทครั้งแรกนะคะ ร้านก็อาจจะแบบว่าดูไม่เยอะไม่อะไรเท่าเหมือนแบบว่ากับอำเภอใหญ่ๆนะคะ แต่ก็จะมีสินค้าที่แบบว่าบางคนนะคะ ก็มาหาซื้อนะคะ เป็นพวกของกินพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ย่างปลามงปลาหมึกนะคะ พวกเด็กๆก็จะมากินน้ำหาซื้อพวกอะไรแบบว่าของวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะก็อยู่ที่หน้าว่าการอำเภอของเรานะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาพบเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ร่วมงานตลาด